โอเคนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับในรายการเนมไนท์นะฮะ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมานี่ สอนทำปืนใหญ่นะครับ อันนี้ที่ผมไอ้นี่ไว้อะ วางกำแพงไว้อะ พอยิงไปมันหาที่ลงไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะครับ มาดูกันนะฮะปุ๊บ โอเค ยิง ปัง นะครับ มันก็จะ อันนี้มันแค่นี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะฮะ หลักๆนะครับ ผมจะเอาอันนี้ออกมาก่อนนะฮะ แบบ ไม่ใช่ ต้องวางอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ ไหนวะ น้ำนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับ วางอันนี้ลงไปเลย โอเคเนี่ย แล้วก็วางตรงนี้นะฮะ แล้วก็เหมาะ นั่งยองๆอ่ะ ทุบออกนะครับ <coughs> แล้วก็วาง โอ้ย ลืม ต้องหมอบด้วยนะฮะ วางนี้ลงไป แล้วก็ มาเอา ปุ่มกดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ได้นะฮะ แค่เป็นปุ่มกดนะฮะ ก็เลสโตนวางข้างๆนะครับ แล้วก็วางอันนี้ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือระเบิดนะฮะ ระเบิด ใส่ไปเลยครับ จะกี่อันก็ได้นะครับ ใส่ครบทุกอันนะ อ้าว เคยค้าง นะครับ ปึ๊บ ใส่ไปเลย นะครับ แค่นี้ครับก็จะได้มาแล้วนะครับสำหรับ เครื่องยิงปืนใหญ่นะครับ เรามาดูกันครับ ผมจะไม่ล้อมกำแพงนะจะยิงเลย เราจะมองทางนู้นนะฮะ โอ้ นะครับ มันไปทางนู้นไปเลย ไม่รู้ว่าไปที่ไหนนะครับ แล้วผมจะมาทำอย่างนี้นะฮะ แป๊บแป๊บ ผมจะระเบิดทิ้งไปเลยนะครับ สร้างมันขึ้นมา อีก พอ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ วางไปเลย โอเค นะครับ มายิงกันเลย ปุ้ง ลูกสุดท้าย ยิง โอ้ย ไปไหนเลย เด้งไปทางนู้นแทนนะครับ โอเคนะครับ ถ้า ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ and Subscribe กันด้วยนะครับ ใครกด Subscribe ก็ขอให้หล่อหน้าตาดูดีนะครับ โอเค แล้วก็ถ้ากด Subscribe จะสามารถติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้ ถ้าใครไม่ยอมกด Subscribe นะครับ ก็ขอให้ อดดูคลิปผมนะครับ โอเค นะครับ บ๊ายบายนะครับ วันนี้ไปแล้ว